เรามาเริ่มตั้งแต่หน้าตลาดกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ที่แบบคนผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นเลยว่าอ่าตรงนี้เลย
ค่ะบริเวณด้านหน้านี่มีมีขายอะไรบ้างคะ
อ่า
เกี่ยวกับอาหารนะฮะ
เป็นอาหารเลยอือหือ
อาหาร ซื้อกลับบ้านได้
อืม
อ๋อแล้วสังเกตแล้วสังเกตว่าจะมีโซนที่นั่งไว้บริการด้วย
สะดวกสะดวก ฮะ นั่งกินได้
อื
อ่า
ม
นั่งพักผ่อนได้อันนี้โซนข้างหน้าที่พักผ่อนโดยเฉพาะนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อส่วนไอ้ ไอ้ด้านข้างนี่นะฮะจะเป็นโจ๊กเป็นอะไรเนี่ยเป็นปลาพวกนี้ส่วนใหญ่ซื้อกลับบ้านนะฮะส่วนใหญ่ซื้อกลับบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ซื้อกลับบ้านกิน
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เวลาขนาดนี้ก็เริ่มมีคนมาทานแล้วนะเพราะว่าช่วงเย็นๆเนาะก็มีโอ้ยเลิกโรงเรียนเลิกทำงานมาก็มาทานข้าวที่นี่กันได้
ใช่
มอไซค์ด้านหน้าเรานี่พึบแล้วนะ
ใช่
ใช่เพราะอาหารที่นี่ก็เยอะนะมีหลากหลายประเภท
แต่ แต่ว่าสังเกตเห็นหลายร้านแล้วนะทีเด็ดนะ
ที่
อันนี้คือ
เริ่มหิว
อันนี้คือที่เดินเดินมานี้จะแบบเล็งแปะไว้อันนี้
อะไรเอ้ยอันนี้น่ากิน
ทีเด็ด
แปะไว้
อันนี้น่ากิน
ทีเด็ด เออเดี๋ยวต้องไปดูกัน
ร้านอาหารก็เยอะนะมีอะไรส้มตำมีโจ๊กมีข้าวต้ม
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
เอ อวิข้าวหมูย่างก็มีวันนี้ก็น่าทาน
เออของหวานก็มีนะก็มีแบบลอดช่องมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย
นี่แล้ว แล้วก็มีคนแอบกระซิบมาว่าที่เนี่ยปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกเด็ดมาก
เด็ดเด็ดมาก
กาแฟกาแฟโบราณ
กาแฟโบราณด้วย
อ่าไม่มี
นี่เห็นร้านไอติมแบบน่ากินมากๆเลยนะคะอย่างนี้เดี๋ยวต้องแวะไปดูกันโอเคไปเลยค่ะ โอ้พี่สวัสดีค่ะ อันนี้คือไอติมโบราณสอทวีวัฒน์ใช่ไหมคะพี่ชื่ออะไรคะ
ใช่จ้ะ ชื่อพี่ไนท์ค่ะ
พี่นายนะคะนี่ไอติมโบราณนี้เป็นยังไงอะคะพี่
ก็เป็นไอติม ความความโบราณแท้ๆเป็นที่จะหากินยากนิดนึงเพราะว่าจะไม่ใช่ไอติมสมัยใหม่
อืม มันจะเป็นแท่งๆตัดอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นเป็นเนื้อกะทิเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะอันนี้มีหลายรสด้วยเนาะ
ครับมีสิบเอ็ดรสจ้ะ
สิบเอ็ดรสเลย
สิบเอ็ดรสแต่สังเกตนะว่าต้องใส่ถ้วยด้วย
ใส่ถ้วยเพราะว่ากัน
ขายแท่งขายแท่งเท่าไหร่ครับ
กันเลอะแท่งละสิบบาทครับ
สิบบาท
แต่ก่อนเขาจะไม่มีถ้วยเขาจะไม้เสียบเลย
มาก อ่า
อันนี้เรามีถ้วยให้เพราะว่าเด็กถือจะไม่หกเลอะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะอยู่ใน
โอ้เก๋
ประยุกต์ประยุกต์นิดนึง
ถ้วยเลย
อุ้ยอย่างนี้มีอะไรอ่ะขนมเบื้อง
ขนมเบื้อง
อลูนี
สูตรโบราณ
น่าทาน
อ๋อ อุ้ยอันนี้ก็ของโบราณนะเป็นขนมหวาน
ใช่เข้าไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มีอะไรขายบ้างคะ
นี่มีมันเทศค่ะมันเทศเชื่อมค่ะ อันนี้มันห้านาทีเชื่อม
ห้านาทีเชื่อม
กล้วยหักมุกเชื่อม อันนี้กล้วยหักมุก
ค่ะ
กล้วยหักมุก
ใช่ อันนี้มะกอกเชื่อม
ค่ะ
มะกอกเชื่อมเดี๋ยวหนูสงสัยห้านาทีเชื่อม
มะกอกเชื่อม ห้านาทีเชื่อม
มันห้านาที ชื่อชื่อมันค่ะ ชื่อมันห้านาที
อ๋อชื่อมันชื่อตัวมัน
ชื่อของมันค่ะ
อ๋อเหรอ
คิดว่าเชื่อมห้านาทีป่ะ
มันเป็นตระกูลเดียวกับมันกับอะไรอะมัน
เออใช่คิดว่าเชื่อมห้านาที
เออ ชื่อเก๋มากเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่
ชิมดีกว่า
อาหารที่แพ็คโปรดปราน
ค่ะ เขาบอกว่ามันห้านาที
ก็คือนาทีที่หกเราก็จะแบบว่าเลิกมันแล้ว
ไม่มัน กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
มันแล้วมันมัน <laughs> ไม่ใช่
วิมันมันอ้าวนาทีที่หกหมดเวลา
ต้องถามถึงรสชาตินิดนึง
จะบอกว่า หวานมันอร่อยมาก ต้องชิมต้องชิม
ต้องชิม
เอ่อชิมมันเทศหรือยังคะ
อ๋อก่อนก่อนตอนก่อนชิมต้อง
มันเทศ อ้าว
ไม่ค่อยได้ยินเสียงมันเทศเท่าไหร่
ตั้งใจ เอาชิม
อันไหนอันนี้เหรอ
อันนั้นกล้วย
อันนี้กล้วย อันไหนมันเทศ เอากินกล้วยดีกว่ากล้วยง่ายกว่า
อาเมน อากล้วยกล้วย
แน่นแน่น
แน่นเนื้อแน่น
แน่น
หวานมัน
ก็คือเป็นของหวานที่แบบว่าไม่หวานมากอ่ะกำลังพอดีอือหืออร่อยค่ะ
ฝั่งนู้นมีมีมะกอกค่ะ
มีนี่ค่ะอย่ามัวเมาตรงนั้นนี่เป็นมะกอกมะกอกอะไร มะกอกเชื่อมนะคะมะกอกน้ำ
ชิมค่ะ
ชิมค่ะ
กลัวมะกอก
มะกอก ถ้าใครชอบของหวานโบราณโบราณแบบนี้นะคะก็ลองแวะมาชิมได้ที่นี่เลยค่ะ
อร่อย
Upset, she's going off about something that you said. 'Cause she doesn't.
ร้านนี้เห็นบอกว่าอันนี้ร้านนี้ขายดีมากเลยใช่ไหมคะ
ดีครับดีมากเลย
นี่ก็คือ
อันนี้คือ
ป้าป๋าปลาระเบิด
ปลาระเบิดอ๋อ
เฮ้ยปลาระเบิดปลา
ปลาระเบิดหมายถึงปลาไปนู่นหรือเปล่า
ปลาตุ้ม ไม่ใช่นี่มาดูนี่ในหม้อนี่ เขากำลังทอดกันเลยระเบิดจริงๆระเบิดมาก
อืม ก็คือ ก็คือเต่งจนแบบระเบิดตุ้มเลยอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นว่ามีแบบว่าปลีเลยมันแตกเลยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอให้ชิมดูนะคะ
ค่ะ ทุกร้านอยู่แล้วค่ะ ว้าย บอกเลยไต นี่นะคะคุณผู้ชมปลาระเบิดค่ะต้องลองชิมค่ะ อืม กรอบ กรอบนอกนุ่มในนะคะแล้วน้ำจิ้มเนี่ยก็คือจะหวานหวานเป็นน้ำเชื่อมแบบเหมือนน้ำจิ้มไก่นะคะอร่อยมากทีเด็ดจริงๆค่ะ